สวัสดีค่ะ น้องแนนเสรีไทยรถสวยนะคะ ตอนนี้น้องแนนอยู่บนรถกระบะแคปสเปคแคปสุดหล่อปี 2022 เทาแลมโบนะ นี่นะนั่งมานะคะ ดูเลยค่ะห้องโดยสารสีดำแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ ขับขี่สบายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวถามพี่บัญญัตินิดนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่คันนี้
นุ่มมากครับ แล้วก็นิ่มด้วยครับ
ทั้งนุ่มทั้งนิ่มกันเลยทีเดียวนะคะ ขี่ง่ายขับง่ายนะพี่นะ
ขับง่ายครับ6 speed เกียร์ขับนุ่มๆเลยครับ
ว้าวนะคะ นั่งมาให้ดูแบบนี้เลยนะคะคันวันนี้น้องแนนจะพาไปรีวิวรถนะคะสำหรับ Isuzu Spec Cab หันราคาโคตรถูกเลยนะคะ คันนี้รถปี 2022 ไมล์ก็น้อยน้อยนะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันอีกที อันนี้คือภายในห้องโดยสารนะคะ ไปเลยค่ะ มาดูต่อกันเลยนะคะสำหรับเทาแลมโบคันนี้นะคะ มาดูโฉมหน้าค่ะ นี่เลยค่ะ ได้ในส่วนของหน้าพลิกโลกนะคะ แต่งกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ให้เลยนะคะ พร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาแลมโบหล่อมากนะคะ คันนี้จัดทรงแล้วนะคะ โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะคะ พร้อมแม็กเวลนะ 6 ก้านแม็กใหม่ยางใหม่จัดให้เลยนะคะ โลโก้สเปคแคปสีแดง ตัดกับตัวรถสีเทาแลมโบหล่อหรูมากนะคะ พร้อมมือจับโครเมียมแบบนี้นะ สติกเกอร์ BRC แต่งหล่อเข้าไปอีกนะ liner ท้ายกระบะก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อจ้า ดูต่อกับเครื่องยนต์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่อง 3,000 ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เครื่องเดิมแน่นๆแบบนี้กริบเลยนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ดูเลยค่ะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมคอาร์คเดิมนะคะ รูกลมไม่เบี้ยวนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ แผ่นเพจ Isuzu อยู่ครบนะคะ เรียบเนียนไปกับตัวรถนะคะ คานเดิม รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็คือเดิมๆเลยนะสำหรับคันนี้เครื่อง 3,000 DDI แบบนี้นะคะ แรงดุดันหล่อมากนะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ต้องรีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0814999044 ขอสายน้องแนนได้เลยนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนี้ ช่วยผ่อนถึงปีหน้า ตุ๊จ้าตุ๊จ้าตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ โทรด่วนเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะน้องแนนขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย